สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลไปกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ โดยในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ ซึ่งในวันนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย ได้จัดนิทรรศการพ่อ Bapu Love for the Nation ขึ้นครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งนิทรรศการในครั้งนี้นะครับจะนำเสนอแนวพระราชดำริในการพัฒนาประเทศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหลักการพัฒนาประเทศของมหาตมะคานธีจากประเทศอินเดีย นิทรรศการในครั้งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 กระทรวงการต่างประเทศ และสถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย จึงได้จัดนิทรรศการ พ่อ Bapu Love for the Nation ครั้งที่ 2 ขึ้น โดยพิธีเปิดนิทรรศการเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายมนเทียนทองนิดเป็นผู้กล่าวให้การต้อนรับ หลังจากนั้นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย นายหัดวัฒนศริงคลา ได้กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ และท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ คุณเสกวรรณเมธี ได้กล่าวเปิดงานในครั้งนี้ด้วยครับ เพื่อนำเสนอแนวพระราชดำริในการพัฒนาประเทศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ประชาชนได้เรียนรู้หลักการทรงงาน และทฤษฎีตามแนวพระราชดำริที่สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม และปรัชญาการพัฒนาในทัศนะของท่านมหาตมะคานธีที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศอินเดีย และด้วยความสัมพันธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับประสบนิกรที่เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเปรียบได้กับบิดาที่ทรงงานเพื่อประโยชน์สุขดูแลประสบนิกรไทยมาโดยตลอด เช่นเดียวกับมหาตมะคานธีที่ได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของชาวอินเดียอย่างแท้จริง และในช่วงนี้เราจะไปฟังเสียงจากท่านอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศคุณเสกวรรณเมธีได้กล่าวถึงรายละเอียดของการจัดนิทรรศการในครั้งนี้กันครับ
ครับวันนี้นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศทางจังหวัดเพชรบุรีและสถานทูตอินเดียนะครับได้ร่วมกันจัด งานนิทรรศการ Bapu พ่อ Love for the Nation นะครับซึ่งเดิมเนี่ยจัดตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้วนะครับตั้งแต่ต้นธันวาถึง ต้นมกรานะครับ สืบเนื่องจากที่ทาง นักศึกษาต่างๆที่กรุงเทพ และจังหวัดต่างๆให้ความสนใจกับนิทรรศการในเรื่องของ Bapu พ่อ Love for the Nation จึง ร่วมกันกับสถานทูต อินเดียมาจัดที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับโดย จุดเป้าหมายก็คือนักศึกษานักเรียน ประชาชน จังหวัดเพชรบุรีและที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจะได้มีโอกาสร่วมกันชมนิทรรศการนี้นะครับนิทรรศการนี้ ประเด็นหลักก็คือในเรื่องของ ผู้นำสองท่านคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้นำอดีตผู้นำของอินเดียคือมหาตมะคันธีซึ่งทั้งสองท่าน มีแนว ความคิดในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งปรัชญาของมหาตมะคันธีสอดคล้องกับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ มีประเด็นหลักๆของงานนิทรรศการนะครับคือใน3หัวข้อในเรื่องของ การพัฒนาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการพัฒนาชนบทและในเรื่องของการ ปรัชญาเรื่องของการพัฒนานะครับ ซึ่ง นิทรรศการนี้ก็จะต่างกันจากนิทรรศการอื่นๆนะครับซึ่งที่จะเป็นลักษณะที่ใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะดิจิทัล เป็นลักษณะในเรื่องของทัชสกรีนนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆที่จำลองที่จะมาแสดงให้ดูอย่างเช่น จำลองดินสอของสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับหรือ แผนที่ที่ทรงงานนะครับส่วนของ ฝ่ายอินเดียนะครับของมหาตมะคันธีเขาก็เตรียม มาแสดงให้เห็นถึง แว่นตาของมหาตมะคันธีนะครับแล้วก็เครื่องและก็นาฬิกาเพราะว่ามหาตมะคันธีเป็นคนที่ตรงเวลามากนะครับแล้วก็เครื่องอุปกรณ์อื่นนะครับ เพราะฉะนั้น งานวันนี้ที่จัดที่ อุทยาน สิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์นะครับก็จะเป็นโอกาส ให้ ประชาชนและก็นักศึกษาในจังหวัดเพชรบุรีและในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาชมนะครับเปิดเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์เป็นเวลา 1 เดือนนะครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ ในช่วงท้ายของการเปิดงาน แขกผู้มีเกียรติและผู้ที่มาเข้าร่วมงาน ได้มีโอกาสรับชมการแสดงทางวัฒนธรรม จากทั้งประเทศไทยและอินเดีย และที่ดึงดูดความสนใจได้มากที่สุด นั่นก็คือการแสดงในช่วงสุดท้ายของประเทศอินเดียครับ ท่านผู้ชมครับนิทรรศการพ่อ Bapu Love for the Nation ที่ได้จัดขึ้นนั้น เกิดจากความรักที่มีต่อบุคคลอันเป็นที่รักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาตมะคานธีจากประเทศอินเดีย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยของเราทุกคนครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมนิทรรศการในครั้งนี้ได้ ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ แล้ววันนี้รายการก้าวไกลไปกับกระทรวงการต่างประเทศหมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ